โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Unite นะ และตัวที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือเจ้ากบนั่นเองนะ ไอ้เจ้าตัวเกกนินจานะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้างดีนะ เออ แล้วยังไงฮะ โดน โดนแย่งเลยเหรอ โอเค นะครับ เรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพูดไว้ก่อนเลยว่า คือเกมนี้เนี่ย ตัวที่เป็นตัวเลนเนี่ย ก็สมควรจะเก็บคลิปในเลนนะครับ ตัวที่เป็นตัวป่าสมควรเก็บคลิปคลิปในป่านะครับ การที่เราไป แย่งคลิปฝั่ง แบบไม่ใช่เลนตัวเองอ่ะ มันจะทำให้ตัวป่าหรือว่าตัวเลนเนี่ยเวลช้านะ เพราะว่า เวลาที่เวลช้าเนี่ย ข้อเสียก็คืออย่างบางตัวเนี่ยมันจะใช้ร่างสองร่างสามนะครับในการทำให้เขาเก่งขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะนานหน่อย แล้วเราไปตัดเขาตัดเวลเขาตอนก่อนเขาจะเลเวลห้าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ ยากเลย มี lag เกิดอะไรขึ้น lag ตัวนี้ต้องเป็นของเรา ไอ้ตัวนี้ support กับ tank มาอยู่ด้วยกันคือยังไงฮะ เราเป็น carry นะฮะ เป็น attacker แล้วเก็บมาสองตัวสวยๆเลยฮะตัวนี้ อยู่เลเวลสี่นะ เยนโทรันเล่นดีนะเนี่ย แทงดีนะครับ เขายืนแบบเออตายก็ตายเถอะแต่ไม่เป็นไรขอแค่ตัวแบบตัวเราได้ตีอะไรประมาณนี้ โอเคครับเพิ่งเกิดนะครับ เนาะการที่เราต่อกันเนาะการที่เราไปแย่งคลิปคลิปเข้ามาเนี่ยเห็นป่ะอย่างป่าแล้วเนี่ยเราไปแย่งเขามาใช่ไหมมันจะทำให้ป่าเนี่ยไม่เลเวลห้านะครับพอไม่เลเวลห้าเนี่ยตัวป่าเนี่ยก็จะออกมา gank ช้านะครับทำให้เราเนี่ยโดนกดดันในเลนแล้วก็ไม่มีตัวมาแก้เกมเนาะ โอ้ยโอ้ยขอโทษได้ปะล่ะ <laughs> ผมเปรี้ยวไปหน่อยครับ ตายเนี่ยตายสวยฮะอย่าโดนอย่าโดนรันละได้ไปโอลินพัน แล้วอีกตัวหนึ่งโอ้ยาโดรันเก็บไปสอง kill ฮะแล้วการชนะนะครับไม่ใช่การไล่ kill นะเกมนี้บอกไว้ก่อนนะนั่นคือการเอาอ่าโปเกบอลนะครับไปชุดลงห่วงของเขาเนาะพอไปชุดลงห่วงเขาเสร็จเนี่ยก็จะทำให้เรา ได้แต้มนะครับแล้วพอครบสิบนาทีเนี่ยแต้มพวกนี้เนี่ยมันก็จะมานับรวมกันนะครับดูว่าฝั่งไหนได้เยอะกว่าแล้วก็จะชนะไปนะครับ อืมเล่นหน้าป้อมเลยเหรอยาโดรันมันไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ไม่ได้ เอ็กซ์ พี อาจารย์ออกมาหน่อยดีไหม นะครับแล้วยิ่งเราเนี่ยมีเลเวลเยอะนะครับเราก็จะได้เปรียบเขาเนาะ โอเคฮะช่วงนี้เราก็ฟาร์มตะมูตะมินะครับเจ้าตัวกบเนี่ยแบ่งเป็นสองสายนะครับนั่นก็คือสายนี่สายที่ขี่คลื่นเข้าไปกระแทกนะครับกับอีกสายหนึ่งก็คือสายดาวกระจายนะแต่วันนี้เนี่ยเราจะเล่นเจ้าตัวกบสายคลื่นกระแทกอย่างนี้นะฮะขี่คลื่นเข้าไปฮะ สงสัยชาติก่อนเล่น บอร์ดเซิร์ฟมาเยอะฮะ พอเรามีโปเกบอลเยอะๆเนี่ยเราก็เอาไป dunk นะครับแล้วเวลาที่เราเอาไป dunk เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถนะครับ สามารถขัดขวางเราได้ด้วยการโจมตีแล้วนะตรงนี้สองหนึ่งนะครับไม่ดีนะมีบีก็จะอ่ะไม่ไม่ช่วยเราก็แตกไปครับอ้าวเพิ่งเลเวลสามแล้วเราเลเวลแปดเห็นไหมฮะอนุภาพของเลเวลที่ต่าง โอเค ไม่รู้ข้างบนเป็นไงนะ แล้วพอเจ็ดนาทีเนี่ยจะมีเต่าเกิดนะครับ ซึ่งเต่าเนี่ยเวลาที่เราจัดการเขาเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งทีมนะ เหมือนในเนี่ย เหมือนมังกรใน อาร์ วี นะครับ นี่เจ้าเต่าตัวนี้นั่นเอง แล้วพอเราฆ่าเขาได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย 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 อะไร เลเวลห้าป่ะตะเกียตัวนี้เก่งอยู่นะ ตัวที่เขาเอามานะ แต่เสียดายเขาเลเวลน้อยกว่าเรานะ นอกจากได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งทีมแล้วนะครับ ก็ยังจะได้ในส่วนของ ตัวเกาะด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเรามีเกาะเนี่ย มันก็จะได้เปรียบใช่ไหมมันเป็น buff นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอา อ่า ตัวตอมข้างบนนะฮะ ช่วยกันช่วยกัน อ้าว เรียบร้อย ป้อมแตก ป้อมแตกเนี่ย เกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด สามทางนะครับ ก็จะมี อ่า บน กลาง และก็ล่างนะครับ แต่เกมนี้จะไม่เหมือนกันนะ กลางเนี่ยจะเป็นเลนป่านะครับ เข้าใจไหม เฮ้ย เฮือ เฮือ ไม่ได้ลาดนะ พอดีว่ามันเป็นฮิตสุดท้ายพอดีนะครับ <laughs> เราทำเพื่อทีมนะ แล้วก็จะมี buff ฟ้า buff แดงเหมือนกันเนาะ ข้างล่างเหมือนจะโดนนะ วิ่งไปเติมเพื่อนบ้างก็ดีนะ เอา ulti ไปกินฮะ อยู่ใน move ครับ อยู่ใน move เนี่ยเป็น ulti นั่นเอง เวลาที่เรา ulti เนี่ยก็จะแบบเก่งขึ้นเวอร์ขึ้น damage มหาศาลอะไรประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็เวทป่าเข้าไปรัวๆนะ บ้านเราเล่นเก่งๆเว้ย รอบนี้ คือก่อนหน้านี้ไปเล่นมานี่ <laughs> คือ เอ เอฟ เค เยอะนะ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ A นะครับ แต่หลังๆเนี่ยเหมือนจะน้องๆเนี่ย เอ เอฟ เค กันเยอะมาก ให้น้องเข้ามา เออ แทงไหมฮะ แทงไหมฮะ แล้วก็ปาไปครับ โอ้โห เลเวลสี่สิบเอ็ดทุกคน ทุกคน <laughs> ไม่อยากจะพูดสี่สิบเอ็ด โอเค งั้นช่วงนี้เราเก็บคลิปเขาฮะ เจ้าตัวกบเขียวเนี่ยนะครับ เวลาที่เราตีไกลเนี่ยนะครับ มันจะเป็นดาวกระจาย แต่ถ้าเราตีใกล้เนี่ย มันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นตีใกล้นั่นเอง เราเข้าไปใกล้ๆมันกลายเป็นตีใกล้นะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวทุรันเอาไปได้ฮะ แล้วมีบัฟเขาเกิดครับ แล้วเจ้านกน้อยจากท้องนะฮะ เอาไปเรียบร้อยแล้ว ลิ้นพันแล้วแล้วแล้วข้างบนจะโดนนะครับ อ้าว เต่าเกิดนะครับ เห็นเต่านะฮะ ให้ความสำคัญกับเต่าก่อนก็ดี ลงไปเก็บเต่าก่อนครับ ไม่แมวอย่าเพิ่งกวน ได้โปรด อัดคลิปที่ไรแมวกวนทุกที อ่า มีสองตัวอยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวซับนะครับ เห็นมี อ่า แทงป่ะตะเกียอยู่ด้านซ้ายด้วยนะตัวนึง แต่เราเก็บเต่าก่อนฮะ น่าจะโดนรันน่าจะโซนได้นะ ไม่จำเป็นต้องให้เราเข้าไปช่วยนะ ยาโดรันเห็นหรือเปล่าฮะ แล้วตรงนี้เราไม่มีอยู่ในมูฟนะครับ หรือว่าอันตีนั่นเอง มาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้วฮะ เอาแล้วอย่างนี้ก็ตายเลยครับ เลเวลมันต่างนะเราเลยแรง แรงแรงนะครับ โอเคสวยครับ ป่ะเดี๋ยวเราจะเอาโปเกมอนไปดังนะ โอ้โหเราโดนอะไรไม่รู้ฮะแต่ว่าอยู่ในมูเข้าไปแล้วตรงนี้อันติและเรียบร้อยเก็บไปซ่องตัว ขโมย buff ไปด้วยฮะ หลบนะครับให้เพื่อนเขารับไปเดี๋ยวเราเอาบอลไปดังก่อน โอ้ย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  โอ้ยฮัลโหล เขามี buff อะ แล้วไงฮะตัวเราแรงอยู่นะ เพราะว่าเราเลเวลนำเลเวลแปดฮะแล้วเหลือ sup กับ sup กับ carry ฮะ sup กับ carry ตีกันอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเป็น carry ฮะที่ชนะแต่จะดูรันเราโดนอยู่ฮะ ออกไปเพื่อนเราต้องไล่เขาออกไปฮะเพราะเราจะทำการเอาโปเกบอลเนี่ยยัดเข้าไปในห่วงในห่วงแล้วเรียบร้อยเก็บสามโอ้โหมารัวๆเลยครับ เราสู้ในป้อมเนี่ยเราเสียเปรียบนะแล้วเก็บไปถึงสี่ตัวอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง เออตัวที่ห้าฮะเอาลูกบอลยัดห่วงครับ ไม่อย่าให้มันเออตีเรายัดห่วงไปสวยๆแล้วยังไงฮะเขาเข้ามาจังหวะนี้ฮะ ข้างบนเราโดนดันเยอะจังเลยฮะเพื่อนมาข้างล่างครับแล้วข้างบนไม่มีคนกันเหรอ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะกลับไปกันนะฮะกลับไปกันก่อน กลับไปช่วยเพื่อนก่อนเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวทันเดอร์จะเกิดนะครับเราทำ wave ไว้นิดนึงน่าจะดี ทันเดอร์เนี่ยเวลาที่เราไปเอาเนี่ยเหมือนเราเอาอ่าคองใน อาร์ วี ประมาณนั้นนะใน แอล แอล ก็เป็นวารอน อันนี้เป็น buff ฟ้านะ ทันเดอร์เกิดแล้วครับต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะ ถ้าโดนแย่งทันเดอร์ไปได้ในเกมนำๆเนี่ยจะตามได้นะเดี๋ยวว่าจะตามอาจจะแพ้ได้เลยดีกว่า โอเคเจ้ากบ อือเรียบร้อยลาดไปสวยงามแล้วเขาเขามาจังหวะนี้ยังไงฮะแล้วจัดการ ulti แล้วก็เก็บไปฮะโอ้ยขี้อย่างเยอะเลยฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราฆ่าได้นะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถดังได้โดยไม่ติด delay นะแบบไม่ต้องมานั่งรอชาร์จอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ damage รุนแรงมากนะ ขโมย buff ฮะ เรียบร้อยฮะนี่ก็เป็นการจบเนาะก็คำนวณสกอร์นะบ้านเราก็ได้มาทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะบ้านเขาได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าไปมาดูฮะว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี ฮะ เอ็ม วี พี เป็น Hellrabbit นะฮะนั่นก็คือเรานั่นเองย่าจะกบน้อย